สวัสดีค่ะ วันนี้ Kru nueng ก็จะมาแนะนำวิธีการ แคปหน้าจอนะคะในกลุ่ม Line นะคะ โดยที่ รูปโปรไฟล์ของบุคคลที่อยู่ร่วมกลุ่ม Line กับเรานะคะ จะไม่ถูกแคปหน้าจอออกไปนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการสงวนสิทธิ์กลุ่มบุคคลเหล่านี้ยังไงมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเปิดเข้าไปที่ห้อง Line นะคะ หรือกลุ่ม Line ของเรานะคะ ที่เราต้องการอยากจะจับภาพหน้าจอบางส่วนนะคะ เพื่อนำออกไปเผยแพร่นะคะะให้เราเปิดกลุ่ม Line เข้ามาในที่นี้ขอยกตัวอย่างกลุ่ม Line ป หนึ่งทับหกสี่ นะคะ ของ Kru nueng เองนะคะ ซึ่งเปิดเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเราเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแคปหน้าจอนะคะ อันดับแรกเลยให้เรา กดค้างไว้ตรงหน้าจอของเรานะคะ เมื่อเรากดค้างไว้ที่หน้าจอของเราเสร็จปุ๊บ ให้เราสังเกตนะคะ มันจะมี pop-up ขึ้นมา ให้เรามองดูด้านล่างนะคะ จะมีคำสั่งจับภาพ ให้เรา เลือกจับภาพไปหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้การจับภาพหน้าจอเนี่ยเขาจะจับให้เราแค่นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะจับภาพทั้งหน้าจอง่ายนิดเดียวนะคะ เราก็คลิก หรือว่าติ๊กด้านบนนะคะ เพื่อที่จะขยายหน้าจออส่วน Kru nueng ก็จะเลือกด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อให้ได้เต็มหน้าจอก็คือในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เรามองดูด้านล่างนะคะ เราจะเจอคำสั่งซ่อนกับจับภาพนะคะ ในที่นี้ให้เราเลือกคำสั่งซ่อนก่อนนะคะอ่ะซ่อนเลือกคำสั่งซ่อนจะสังเกตเห็นว่าโปรไฟล์นะคะของคนที่อยู่ร่วมกลุ่มไลน์กับเรานะคะ จะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วแต่ระบบไลน์เขาจะจัดให้นะคะ ส่วนแม้แต่ชื่อนะคะ ชื่อเจ้าของกลุ่มไลน์เจ้าของไลน์นะคะ ก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มองมาทางด้านขวามือนะคะ เราก็เลือกคำสั่งจับภาพได้เลยอ่าเลือกจับภาพ ปุ๊บนะคะ เมื่อจับภาพเสร็จปุ๊บเราก็จะได้หน้าจอแคปหน้าจอมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็ เลือก บันทึกนะคะด้านล่างนะคะ เก็บลงไว้ในเครื่องของเรานะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการแคปหน้าจอโดยที่เราไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่นนะคะสำหรับวันนี้ Kru nueng ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ